ครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นำโดยหลวงพ่อพระครูกาญจนสุตาคม เจ้าคณะอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมด้วยอดีตประธานสภาเขตจอมทองสามสมัยนะครับ ท่านจิรเสกข์ วัฒนมงคลหรือว่าอานิมโกบอของพวกเรานะครับ วันนี้นะครับมีความยินดีที่ทางพี่นิ่มนะครับ ได้นำมอบเครื่องฉีดละอองฝอยนะครับ ให้กับ หลวงพี่หลวงพี่นิวนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดยังไงจะให้พี่นิ่มกล่าวนะครับ
ครับก็วันนี้เราได้นำเครื่องฉีดพ่น ไว้ ฉีดพ่นฆ่าเชื้อแล้วในยุคนี้จะเชื้อโควิดกำลังแรงเราก็ได้มามอบให้กับทางวัดอินทารามไว้เพื่อใช้ในการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าโควิดเพราะตรงนี้จะวัดอินทารามจะมีประชาชนจำนวนมากได้มาสักการะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วก็ในวันพรุ่งนี้กับมะรืนนี้ ก็จะคนจะจะเข้ากันมาอีกเยอะนะครับแล้ววันที่ยี่สิบแปดก็จะเป็นวันพระเจ้าตากสินที่คนจำนวนมากจะมากันก็ได้มอบ เอ่อถังไว้ให้ที่ไว้วัดอินทารามไว้ได้ทำการฉีดพ่นฆ่าเชื้อโควิดเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ
อาจารย์หลวงพี่นิวกล่าว
อ่าครับก็ขอเจริญสุขสวัสดีกับ อ่า ท่านจิรเสกที่มอบ อ่าเครื่องพ่นฉีดฉีด โควิดให้ทางวัดอินทรามอาตมาภาพเองก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของ หลวงพ่อท่านพระครู สุวิมลกมละ กมละโสภิต ได้มอบหมายหน้าที่ให้ ไป มาดูแลงาน ตรงนี้ครับ ก็อยากจะช่วย ชุมชนทางวัดแล้วก็ชุมชนทาง บ้านเรือนใกล้เคียงอย่างเงี้ย ให้ให้พ้นจากโควิดนะครับ
ครับก็กราบนมัสการหลวงพี่นะครับทางหลวงพี่ ทั้ง เอ่อลูกเอ่อลูกวัดทั้งหมดนะครับ ก็ มีจิตใจที่เป็นจิตอาสานะครับ ทางพี่นิ่มโกบอก็ได้ สนับสนุนถังเพื่อให้ทางหลวงพี่ ได้ฉีดให้กับในวัดแล้วก็ตามบ้านคนต่างๆนะครับ เพราะว่า จิตใจเหมือนเหมือนฆราวาสด้วยกันนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญของหลวงพี่ด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ